แม่ให้นมต้องรู้ 5 ข้อห้ามแม่ให้นมลูกมีอะไรมาเช็คกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินและคุณแม่ท่านอื่นๆได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เป็นแม่ให้นมต้องดูแลตัวเองให้ดี เพราะลูกน้อยนั้นกินนมจากแม่ไปเต็มๆเลยนะ 5 ข้อห้ามแม่ให้นมลูกมีอะไรบ้าง 1. ห้ามทานอาหารไม่เหมาะสม ทั้งของเผ็ด ของสดของดิบ ของหมักดอง แอลกอฮอล์ คาเฟอีน ผักดิบที่มีแก๊สมาก อาหารไม่สด ค้างคืน ผลไม้รสเปรี้ยว อาหารที่มีกลิ่นแรง เช่น กระเทียม ชะอม งดได้งดก่อนนะคะ เพราะอาหารเหล่านี้จะส่งผลเสียต่อนมแม่เต็มๆ ทั้งกลิ่น ทั้งแก๊ส อาจทำให้ลูกไม่อยากกินนม หรือว่ากินแล้วท้องอืด นอนไม่หลับ ไม่สบายตัวได้นะแม่
Okay.
2. ห้ามทานอาหารกระตุ้นอาการแพ้ เช่น นมวัว ถั่ว ธัญพืช อาหารทะเล อาหารเหล่านี้มักกระตุ้นอาการแพ้ในทารกได้ อาจมีอาการถ่ายอุจจาระผิดปกติ เกิดผื่นแพ้ มีอาการกรดไหลย้อน รวมถึงส่งผลให้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวได้ 3. ห้ามทานยาประเภทนี้ ยาที่ห้ามทานเลยคือยาทางจิตเวชบางตัว ยาแก้ปวดกลุ่มโอปิออยด์ ยารักษาโรคลมชักบางตัว ยาเคมีบำบัดรักษาโรคมะเร็ง ยารักษาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ยาไมเกรน ยากดภูมิคุ้มกัน ยาในกลุ่มกรดวิตามินเอชนิดรับประทาน เพราะยาบางชนิดส่งผ่านไปยังน้ำนมลูกได้ไม่ต่างจากอาหาร ต้องแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งว่ากำลังอยู่ในช่วงให้นมลูก และหากต้องกินยา ควรกินหลังให้นมลูกเสร็จทันที หรือกินในช่วงที่ลูกหลับนานที่สุด เพื่อลดโอกาสที่ยาจะผ่านน้ำนมไปสู่ลูก เพราะยาจะมีปริมาณสูงสุดในกระแสเลือดหลังจากที่กินไปแล้วประมาณ 1-3 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับชนิดยาค่ะ 4. ห้ามอดอาหารลดน้ำหนัก คุณแม่บางคนอาจคิดว่าคลอดแล้วลดหุ่นได้ไม่กระทบลูก แต่การอดอาหารในช่วงหลังคลอดอาจทำให้ขาดสารอาหารได้นะคะ เพราะร่างกายของคุณแม่ยังต้องการการฟื้นฟู และเมื่อให้นมสารอาหารส่วนหนึ่งก็จะถูกส่งไปยังลูก แนะนำให้ลดน้ำหนักด้วยการหลีกเลี่ยงแคลอรี่สูง รวมกับการออกกำลังกาย ที่สำคัญห้ามกินยาหรือผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักนะคะ 5. ห้ามทำความสะอาดหัวนมบ่อยเกินไป เพราะการเช็ดหรือล้างมากๆ จะทำให้ผิวยิ่งแห้ง หัวนมแตกง่ายขึ้น การทาครีมหรือโลชั่นอาจทำให้เกิดการอุดตันของท่อน้ำนมได้ ส่งผลให้เกิดการอักเสบและมีอาการเจ็บเต้านม กระทบการให้นมลูกและเสี่ยงสารเคมีตกค้างบริเวณหัวนมได้ด้วยนะคะ ช่วงเวลาหลังคลอดก็เป็นช่วงที่ควรใส่ใจและไม่ควรละเลย เพราะร่างกายของคุณแม่ต้องการการฟื้นฟูเช่นเดียวกับลูกที่กำลังเติบโตนั่นเองค่ะ ทุกสิ่งต้องใส่ใจให้ร่างกายพร้อมไปต่อ ไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่